ตั้งแต่เช้าลุงทำบันไดปลูกต้นไม้ตั้งแต่เช้าตื่นมา
สวัสดีครับพี่หนุ่มมาสั่นมา ธรรมะแวะมาดูของ
ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อวันนี้เราก็มาดูนะครับลุง
ชยา
ทำ
ชยา
งานนะครับทำงานปูนนะครับบันได สามขั้นขึ้น ลานนะครับ พระพรหมเจ้าที่นะครับพระพรหมเจ้าที่นะครับ
สามร้อยสิบสองไลค์
หลายๆช่องเขาเจ้าได้อยู่ครับ ตอนแรกก็สิเขาได้ครับมาไปเมื่อวานไปปาดปูนแทนลุงให้ลุงไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวลุงเป็นลม ข่อยให้ได้กินข้าวตะเช้าผมเพิ่นนั่งกินข้าวไปกล้องนึงหัวแต่แล้วกันเพิ่นนึกเรียกเฮ็ดงานได้เป็นหยังพี่น้องเอ้ย อุ้ยเนาะ เอาเจ้าก็มาปูนขาวแล้วเนาะโอ้ยหาบ่ไหนมันก็สิปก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 อะเนาะ
ไหนมันเดี๋ยวมันจะหนี
เจ้าก็บ่ซื้อปูนเก่ามา
เอาอ๋อมีลุงมีสูตร
อืม
ครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ผสมปูนแล้วผสมปูน
กระโดดมาเด้อกระโดดมาเด้อ
เดี๋ยวละ
ครับผมสวัสดีครับผม ป้าเอส
เดี๋ยวละ
สบายดีเด้อ เอสอาร์ว่าไงเอสอาร์ว่าไงธรรมะทักทายแล้ว
เอาไปซอยกัน
ครับผม
ย้ายกองก่อนอันดับแรก
ธรรมะคือสมบัติของศาสนาพุทธ
ขอบคุณนะคะสามร้อยสิบ อ่า
ครับผมสวัสดีครับ
เออแห้งก็เหลือ
เคลียร์ของเคลียร์ของครับผม
เดี๋ยวใบบุญออก
ไปตอนแรงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
เดี๋ยวเคลียร์ของก่อน
แรงมาสิมาเฮ็ดอันนี้นะ
ยังมาแรง
เออพออยู่
ว่างไปก่อนก่อน
ตอนแรกเจอกันไหมนะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้
ก๋วยเตี๋ยว
เอากันเด้อพี่น้องกันหิวข่าวแล้ว
ไม่มีหิวไม่มีหิว ไม่มีหิว
ทำบันไดก็เสร็จแล้ว
ความหิวอยู่ที่ใจ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ
ความไกลอยู่ที่การเดิน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ความเพลิดเพลินอยู่ที่ดนตรี
ทำคลิป
เปิดเพลงบ่ครับ เปิดเพลงบ่
พูดรถคอยบอกกันแล้ว
โอ้พูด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 ตื้มตื้มอยู่พุ่น
อีกก้อนนึงอ่ะพี่พี่
เออคอยบอกเจ้าแล้วอยู่ในรถผมตื้มตื้ม
แต่ว่าได้ยินแต่เสียงมันที่เป็นผลมาเนาะ
คอยเอาในมาจากสามเพลงเนี่ยนะ
เขาปิดไว้แล้ว
อันนี้ถ่ายคลิปดอกวะ
เขาปิดเสียงไว้แล้ว
เขาก็ตาม
ตัดออกเสียง เดี๋ยวค่อยลงก็ตัด เดี๋ยวนี้ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะขอลงไลฟ์ก่อนแล้ว
อ้าย เพ่งก่อนอาหารแล้วจักหน่อยโอ้มันสิบ่ายโมงแล้ว
พักเครื่องก่อนพักแล้วขึ้นขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะลงไลฟ์ก่อนนะคะ
บ่แม่น บ่แม่นพักเที่ยงได้พักบ่ายเนี่ย งานมันต้องต่อเนื่องไปเรื่อยๆ การกระทำไม่มีสิ้นสุดนะครับ
คุณอุดมลงไลฟ์ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
อยากดูทำดีมาดูที่นี่นะครับทำดี ทำมีให้มีให้เห็นทุกวันนะครับ
ของใครเด้อของใครเด้อนั่นน่ะ
จักขากล้องไว้ติดโทรศัพท์ไปนำขากล้อง
แดดร้อนแดดร้อน แดดร้อน
เสือ โทรศัพท์เจ้าอ่ะ เปิดแฟลช
เออ
จริงเหรอเอ้า
โอ้ยเอาเดี๋ยวก่อน
อ่าเดี๋ยวดูดูดู ดูก่อนจะเสร็จก่อนต้องทำความสะอาดนะครับ อ่า ความสะอาดนี่ก็คือด่านแรกนะครับของการกระทำนะครับ ความสะอาดนะครับความเป็นระเบียบนะครับ นะครับ อ่าอ่า เบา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  ไก่เคลียร์ขี้ฝุ่น อืม อืมเอา
สามขั้นผมได้ครับคุณนะเบ้ย
สามขั้น
เสร็จแล้วบันไดสาม
อ้าว บันไดสามขั้นคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อืมพระพุทธคือ พระพุทธคือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ นะครับพระธรรมนะครับคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะครับ สำหรับพระสงฆ์นะครับคือ พระนะครับพระสงฆ์ที่ นะครับนำคำสั่งสอนนะครับของพระพุทธเจ้านะครับไปเผยแผ่ นะครับให้ ญาติโยมนะครับได้รับทราบนะครับรับรู้นะครับศีลห้านะครับ อ่าเอออันนี้คือ
ป้าคำใสก้อยนะ
คือหอย
ล้างแล้วลวกแล้วก็
รอแล้วก็เนาะ
จะได้แบ่งกันกิน
ถ้ากินได้นี่บ่เนี่ย
กินเที่ยงนี่แล้วครับพักเที่ยงก็ได้นี่พอ
โอ้ยหอยใหญ่ๆเด้อ แซ่บนะครับ เอาละปากเลยนะครับเฮ็ดแซ่บนั่น
เฮ้ย เอานี่ ก้อยหอยแล้วไปให้เขา เขาจะกินเที่ยงนะ เขากล้องละ มีเพียงนิด คือเทียบเทียบด้วยคนวะนี่บ่นะ เราถ้ากินเที่ยงนะของอันนั้น ของอันของเฮิบเฮิบเอาเฮ็ดโลด เสือ
ไป
ช่วยแม่ตัวเฮ็ดโลด
ทำก้อยหอย
เอามาปั่นให้เจ้ากิน
ลุงดีกว่า
ถ้ากินอยู่ เอาต้มอยู่บ่หอยก็เดี๋ยวเขาต้มมาแหละ
เราต้องลวกครั้งหนึ่งก่อน
โอ้ดังไฟทิ่มฟุกลงเลย อันนี้ไปรับกล้องมาก็ได้อ อ่านี่ก็งวดหน้านะครับเลขนี่งวดหน้า รอกินนะครับไม่ไม่นานเกินรอ ถ้ารอก็จะรอไปเรื่อยๆ โอ้กล้องไปอยู่พุ่นแล้วนอกกล้องนะ อืมอ้าวลองลองลอง ลองแล้วบอก
ช่องมาฟื้นบ่นี่นะ
เมียน
อู้หู หกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงสุดยอด เอาแล้วแบตแบตเอาเดี๋ยวพอฟื้น
เอ๊ะ
แบตเฮ็ดจังไหนแบต
อยู่ใส่มันเบิดแล้วบอก
โมเมนต์เฮ็ดจังไหนแบตทนแน่เสียบเสียบไฟบ่ ฮะ
เอ๊ะ
เสียบไฟบ่ผม
เสียบไฟไหนเสียบไฟ
เสียบไฟเนาะเออใครอยู่สับป้า
โมเฮ็ดบ่แล้วจะเคลียร์ ตอนบ่ายทำอีกรอบตอนบ่ายก็เล่นอีกรอบนึงให้มันเสร็จนะครับ
อ่าอันนี้ก็หกชั่วโมงครึ่งแล้วอันนี้
เพราะว่าถ้างานมันไม่เสร็จมัน ทำอย่างอื่นก็หลงหน้าพะวงหลัง ให้มันเสร็จเป็นงานๆนะครับ
เออแม่นมันคะนิ่ง
แมนมันคือนิ่งนอน
ไปเฮ็ดหยังก็บ่คัก
เฮ็ดหน้าก็อ้าวนั่นก็บ่แล้วนี่ก็บ่แล้วเฮ็ดให้มันแล้วซะว่าซั่น เฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้ จับลุงเฮ็ดงานแต่เช้าพุ่นล่ะครับ เฮ็ดบันไดเฮ็ดสวนดอกไม้
อืม
ซอยกันพูละไม้ละมือมันก็แล้วไว้ ปาดแกเลยพะนะ เอาชอบทำเลยแอดชัย นะครับ <laughs> เจ้าก็บอกไปเนาะเจ้ามีหยังเจ้านายมาซ่าน นะครับ พากันไปใส่เด้อตอนบ่าย อยากเบิ่งว่าเฮ็ดอีหยังให้มันแล้วคืออยากให้มันแล้วแต่หลังบ้านนี่ มันคาลังคาซังกู เฮ็ดให้มันแล้วๆก็มันขึ้นไลฟ์หลายช่องจะ จักสิเบิ่งจักสิเบิ่งช่องใด
อืม
พี่ไม่ไลฟ์เลยอ่ะ
เออนะ
ติดเหลืองไป
จริงๆอะผมว่าจะไม่ไลฟ์แล้วนะ
ติดเหลืองสองรอบพี่เลยไม่เอาละ
เหรอ ผมว่าผมจะไม่ไลฟ์แล้วนะทีแรกผมว่าจะทำคลิป นะครับ
สาเหตุมันเป็นหยังติดเหลือง
ป่านนี้มันป่านนี้มันเฮ็ดงานมันเฮ็ดคลิปบ่ได้
ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็ติดเหลืองพ่อ